คือในโลกที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดเลยนะครับ เราต่างถูกสังคมผลักดันให้ต้องรีบเก่ง รีบประสบความสำเร็จ รีบเป็นใครสักคนให้ได้ แต่ท่ามกลางความเร่งรีบทั้งหมดเนี่ย กลับแทบไม่มีใครเคยสอนเราเลยว่า แล้วเราจะใช้ชีวิตให้มันสงบสุขได้ยังไง เรื่องนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน ประโยคนี้เนี่ยผมว่ามันสะท้อนแก่นอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับ มันเหมือนกับชวนให้เราหยุด แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า เอ๊ะหรือบางทีคำตอบของชีวิต มันอาจจะไม่ใช่การเร่งสปีดไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่เป็นการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างแท้จริงต่างหาก เอาละครับ ใน part แรกนี้เราจะมาลองท้าทายความเชื่อที่อาจจะฝังอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนกัน ว่าความเร็วเนี่ยคือหนทางเดียวสู่ความสำเร็จเสมอไป มันจริงอย่างนั้นเหรอ คือความกลัวของคนส่วนใหญ่เลยก็คือ ถ้าเราช้าลง เราจะตามคนอื่นไม่ทัน เราจะกลายเป็นคนล้าหลัง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่เรากล้าที่จะชะลอความเร็วลงบ้าง มันคือการเปิดโอกาสให้เราได้กลับมาใส่ใจกับคุณภาพของชีวิต และคืนความหมายให้กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ต่างหากแหละครับ ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า เวลาที่เราเอาแต่วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าเป้าหมายที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ แต่ในทางกลับกัน คนที่ยอมหยุดพัก แล้วก็มองไปรอบๆตัวบ้าง กลับเป็นคนที่จะเริ่มมองเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้น แล้วจะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริง คำถามนี้เป็นอะไรที่น่าชวนคิดมากๆเลยนะครับ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังใช้ชีวิตแบบที่มีความหมายจริง ๆ หรือเป็นแค่การพยายามเอาตัวรอดให้มันผ่านไปวันๆกันแน่ การตอบคำถามนี้กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยก็ได้นะครับ พอเราเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตที่เร่งรีบแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยก็คือความสงบครับ ใน part ที่ สอง นี้เราจะมามองความสงบในมุมใหม่กัน ไม่ใช่สภาวะที่เราต้องรอให้มันเกิดขึ้นเองนะครับ แต่เป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ คือต้องบอกว่าความสงบในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกสบายใจที่เกิดขึ้นแป๊บๆแล้วก็หายไปนะครับ แต่มันคือทักษะที่เราต้องสร้างขึ้นมา เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อเลยครับ ยิ่งชีวิตเราวุ่นวาย สมองมันก็จะยิ่งคุ้นชินกับความเร่งรีบไปเรื่อยๆ การฝึกฝนความสงบเนี่ยก็เลยเหมือนกับการปรับจูนสมองของเราให้กลับมาสู่สมดุลอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะฝึกมันได้ยังไงล่ะ จริง ๆ มันเริ่มจากอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างแรกคือ ฝึกหยุด หยุดทำกิจกรรมต่างๆ สักแป๊บหนึ่ง สอง. ฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สาม. ฝึกฟังเสียงรอบๆตัวโดยที่ไม่ต้องไปตัดสินอะไร และสุดท้ายคือการฝึกที่จะอยู่กับความเงียบ โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันทรงพลังมากๆเลยนะ เมื่อใจเราสงบลง การตัดสินใจเรื่องต่างๆ มันจะเฉียบคมแล้วก็ชัดเจนขึ้น ความวิตกกังวล ความกลัวต่างๆ ก็จะค่อยๆเบาลง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พลังชีวิตของเรามันจะค่อยๆ ฟื้นฟู แล้วก็กลับคืนมาอย่างเป็นธรรมชาติเลยครับ มาถึงเรื่องที่ สาม กันบ้างครับ เรื่องนี้ผมว่าสำคัญ มากๆเลยนะในยุคนี้ มันคือการมอบความเห็นอกเห็นใจกับตัวเอง และการอนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลาก็ได้ ประโยคนี้สั้นๆ ง่าย ๆ เลยครับ คนเราไม่ใช่เครื่องจักร โอ้โห คำนี้มันจี๊ดมากเลยนะ มันคือเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยครับว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา เรามีความรู้สึก เรามีความเหนื่อยล้าเป็น และนั่นมันเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดามาก มันเหมือนกับการที่เราต้องมานิยามคำว่าชัยชนะกันใหม่เลยนะครับ ในวันที่รู้สึกท้อแท้หรือว่าเหนื่อยล้ามากๆเนี่ย การแค่ดูแลตัวเองให้ผ่านวันนั้นไปได้อย่างอ่อนโยนที่สุด นั่นก็ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองให้ต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เสมอไป ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่า การหยุดพักมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอเลยนะครับ แต่มันคือการแสดงออกถึงความฉลาดทางอารมณ์ต่างหาก การรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายและจิตใจของเราต้องการการพักผ่อนเนี่ย คือทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตเลยครับ ไปกันต่อใน part ที่ สี่ เลยครับ เรื่องนี้จะพาเรากลับมาสู่จุดที่ ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วล่ะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวของเราเอง ขึ้นหลายครั้งเลยนะครับ ที่เราพยายามจะเปลี่ยนชีวิต ด้วยการมองหาอะไรข้างนอกตัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลมากมายชี้ตรงกันเลยว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด มันเริ่มต้นจากเสียงที่อยู่ในหัวของเราเอง หรือก็คือวิธีที่เราพูดคุยกับตัวเองในแต่ละวันนั่นแหละครับ อยากให้ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าเวลาที่เจอกับเรื่องยากๆเนี่ย เสียงในหัวของเรามันเป็นแบบไหนครับ เรามักจะพูดให้กำลังใจตัวเอง หรือว่าเรากลับพูดซ้ำเติมและก็กดดันตัวเองให้มันหนักขึ้นไปอีก และถ้าเป็นตอนที่เราทำอะไรพลาดล่ะครับ เราจะเลือกที่จะให้อภัยตัวเอง เรียนรู้จากมันแล้วก็ก้าวต่อไป หรือเราจะเลือกจมอยู่กับการโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมา และคำถามสุดท้ายในเซตนี้นะครับ คือเวลาที่เรามีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีใจ เสียใจหรือโกรธ เราหยุดเพื่อรับฟังความรู้สึกนั้นอย่างแท้จริง หรือเราเลือกที่จะเพิกเฉย แล้วก็ทำเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริง การตระหนักรู้ในเรื่องพวกนี้แหละครับ คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เอาละครับ เราเดินทางมาถึง part สุดท้ายกันแล้ว ซึ่งจะนำเสนอการนิยามคำว่าความมั่งคั่ง ในรูปแบบใหม่ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของพวกเราไปเลยก็ได้ครับ คือในโลกทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะถูกสอนให้วัดความสำเร็จด้วยเงินทอง ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ไหมครับ แต่เราอาจจะลืมไปว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง มันอาจจะอยู่ในรูปแบบของความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ความสงบในจิตใจ และการมีเวลาว่างเป็นของตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ ประเด็นนี้อาจจะฟังดูสวนกระแสหน่อยนะครับ แต่การเลือกที่จะมีข้าวของน้อยลงเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองเห็นคุณค่าของแต่ละสิ่งได้ชัดเจนขึ้น และการเลือกที่จะใช้ชีวิตให้ช้าลง ก็อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยนี่แหละคือการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมเป็นครั้งแรก มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าวันนี้มันเหนื่อยจังเลย อยากจะบอกว่ามันไม่เป็นไรเลยนะครับ นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ และไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในทันที จริงๆ แล้วการเยียวยาที่ดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยก็ได้นะครับ แค่การหยุดพัก หายใจเข้าลึกๆ ดื่มน้ำสักแก้ว มองแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การกลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และในท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะฝากข้อความนี้ไว้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้การเดินทางของแต่ละคน เป็นการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้ อย่างอ่อนโยนต่อตัวเอง และมั่นคงในจังหวะที่เป็นธรรมชาติของตัวเองที่สุดครับ